เฮ้ยสองสามวันนี้วี่หรูเหนื่อยมากเพื่อการค้าคราวนี้ไม่มีเวลากินข้าวกลางวันเลย
ใช่แล้วขอรับ ท่านแม่ ไม่ว่าจะสำเร็จหรือไม่ ท่านก็ชมนางหน่อยนะ
ต้องให้เจ้าบอกด้วยเหรอ ดูวี่หรูสิ ยุ่งจนหัวหมุนทั้งวัน แล้วดูเจ้าสิ เอาแต่กินไม่ขาดสักมื้อ
นี่กู้หลังหัว ท่านพูดกับเจี้ยหยวนในอนาคตแบบนี้ได้อย่างนั้นเหรอ ข้าตั้งใจศึกษาตำราทั้งวัน ถ้าข้าไม่ได้รักดีกตัญญู จะมากินข้าวกับท่านเหรอ
นักปราชญ์จูชมเจ้าครั้งเดียวก็ลืมตัวแล้วเหรอ ยังจำได้ไหมว่าแซ่กู
นี่พอแล้วนะ พูดไร้สาระอะไรกันจิ๋วซือ เยี่ยมจิตใจแน่วแน่
อีกอย่างนะ ข้ายังเป็นกุนซือนั่งวางกลยุทธ์ให้ฮูหยินข้า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง
เยี่ยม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 ที่สุดเลย
ข้าไปสอนแนมคู่แข่งด้วยนะ คือลั่วจือซางพยายามตัดหน้าลูกค้าของฮูหยินของข้าแน่
อ๋อลั่วจือซางเหรอข้าเคยได้ยินเรื่องคนคนนี้ เขาเพิ่งเข้ามาทำการค้ากิจการกำลังเฟื่องฟู
ลั่วจือซางคนนี้น่ะถึงแม้จะเป็นที่รู้จักทั่วไป แต่กลับสืบถามข้อมูลได้ยากมาก ได้ยินแค่ว่าเขาเป็นคนตระกูลลั่วจากจินหลิง เคยเป็นตระกูลเก่าแก่ ไฟไหม้ใหญ่คนทั้งตระกูลลั่วตายกันหมด มีแค่เขาที่รอดชีวิตมาได้ จากนั้นก็ทำการค้าไปทั่ว เคยไปหนานหยางกับทางตะวันตก และเป็นคนเลือดเย็น
อ๋อแข็งแกร่งอย่างนี้นี่เองมิน่าวี่หรูถึงกังวลมาก